อ่าแสดงนะครับ การใช้งานของ Node-RED Dashboard นะครับผม ก็จะให้อ่านค่า Humidity นะครับ แล้วก็ Temperature นะครับ แสดงคู่กันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูโค้ดก่อนนะ โค้ดก็จะเป็นตามนี้นะครับผม ในส่วนแรกนะครับ จะเป็นโค้ดการเชื่อมต่อนะครับ Network นะครับ เข้ากับนี่นะครับ ก็จะเป็น S S I D ที่เราตั้งไว้นะครับ ของเครื่องเรานะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเปิด Mobile Hotspot ก่อนนะครับผม ก็ใส่รหัสตามที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นก็มา M Q T T Server นะครับ ให้ใส่ broker จุดนี้ครับ hivemq dot com นะครับผม ก็ จากนั้นก็ topic pump temp นะครับ ให้เราใส่ชื่อเป็นชื่อ topic เรานะครับผม แล้วก็ตามด้วย อุณหภูมินะครับ temp ส่วน topic pump hum นะครับ ก็จะเป็นอ่านี่ครับ ชื่อ topic เราแล้วก็เป็น hum นะครับ แล้วก็ topic L E D นะครับ ก็จะเป็นชื่อเราแล้วก็ L E D นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น อ่าตรงเซนเซอร์นะครับ ให้ดูว่าเราเสียบที่ช่องไหนนะครับ ส่วนผมเสียบที่ช่อง ดี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น pin ห้านะครับ โค้ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Node-RED นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น M Q T T in นะครับผม ให้เราใส่ topic เป็นอ่าสิ่งที่เราจะวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น temp นะครับ ให้มันจะแสดงออกมาครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่า text gauge แล้วก็อ่า chart ครับผม จะแสดงแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงเป็นตัวอักษรนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงเป็นคล้ายๆหน้าปัดนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะแสดงเป็นอ่าคล้ายๆกราฟครับผม อันนี้ก็จะเป็นของ temperature อันนี้ก็จะเป็นของ humidity นะครับ แล้วก็ใส่ topic ตามนี้นะครับ อ่าชื่อเราแล้วก็ D H T slash humi นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ อ่า มันจะเป็น web socket นะครับ ที่เอาไว้เชื่อมต่อนะครับ ตัวบอร์ด Node-RED ของเราครับ อ่า ก่อนอื่นก็ใส่ host เป็นอ่า broker นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็กด connect ครับ แล้วก็มาที่ publish นะครับ แล้วก็ดูที่ topic เรานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ topic เรา แล้วก็ใส่อ่า quality นะครับ เป็นเลขที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า ก็กด แค่นี้ก็จะเชื่อมต่อแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าหน้า dashboard ที่มันจะแสดงนะครับ ที่เราตั้งไว้เลยครับ อ่า มาดูที่โค้ดกันนะครับ อันนี้ทีนี้เรามาลองกด run นะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นนะครับ จะเป็นอ่าอุณหภูมินะครับ เท่ากับสามสิบแล้วก็ความชื้นเท่ากับห้าสิบนะครับ อ่าเราไปดูใน อ่านี่ครับใน dashboard ก็จะแสดงขึ้นมาอย่างนี้ครับ เป็นอุณหภูมิเท่ากับสามสิบแล้วก็ humidity เท่ากับห้าสิบนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมขอบคุณครับผม